นี่คือออกจากบ้านนะคะ แต่งตัวออกจากบ้าน จะออกไปเที่ยวช้อปปิ้งซะหน่อย ไม่ได้หนาวนะอากาศ สบายๆ แต่ว่ามันไม่รู้สึกร้อน
ทั้งๆที่แดดจัดแบบนี้ค่ะ
ที่นี่คือ ยังอยู่ในซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ
อาคารหลังนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของอ่าวเพิร์ลเบย์ซึ่งเวลาถ้าเรา search ใน Google เนี่ยเราก็จะเห็นอาคารนี้โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดิน เส้นทางจักรยาน แดดแรงมากๆ แดดใสแจ่มเลย เวลาที่คนออสเตรเลียเขาจะแต่งตัวไปไหนมาไหนเนาะเขาก็จะใส่หมวกใส่แว่นตา ทาครีมกันแดด ซึ่งพี่วัดเองกลับมาจากยุโรปนะคะ ผิวกำลัง ไปอบมาขาว ตอนนี้เริ่มจะไม่ขาวแล้วนะ เริ่มจะออกสีแทนแล้วนะคะ นี่ขนาดไม่ค่อยได้ออกนะ ไม่ค่อยได้ออกมาตากแดดนะ วันนี้จะไปในเมืองค่ะ เข้าไปหาช้อปปิ้งเข้าไปช้อปปิ้งซะหน่อย ไปเองนะคะ ไปคนเดียว ไปเที่ยวไหนก็ต้องไปคนเดียว เพราะว่า เด็กๆเขาทำงานกันนะคะ มันเป็นวันทำงาน ถ้าเรายังไปไหนได้เองมันก็จะสะดวกนะคะ ทางที่จะเดินไปขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้ลำบากนะ ก็สวยงาม สวยงามนี่แหละ เดินตามริมอ่าว เพิร์ลเบย์เนี่ยค่ะ แต่มันก็จะมีทางเดินอีกที่หนึ่งก็คือเดินตามถนนเส้นบนทางรถ แต่ว่าอันนั้นมันจะร้อนเกินอ่ะ ตรงนี้สวยดีแล้วก็ เดินเย็นสบายนะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ โอ้ยแดด หน้าดำหมดแล้วเนี่ย
พยากรณ์อากาศวันนี้ก็คือมีแดดแล้วก็มีเมฆด้วย คนที่นี่ต้องดูพยากรณ์อากาศทุกวันนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันจะได้เตรียมตัวให้ถูก
โอ้โห เสียงคลื่น อันนี้คือเส้นทางที่ไปขึ้นรถเมล์นะคะ ก็ยังมีคนวิ่งอยู่ ดูท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้ากับทะเล
การขึ้นรถเมล์ที่นี่ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เราจะดูตารางรถเมล์จากแอปในมือถือได้เลยว่ารถจะมาเวลาไหนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะไปสาย 114 ค่ะ
มาถึงจุดหมายแล้วนะ ที่นี่คือแชทวูด จะสังเกตว่ามันจะมีร้านขายพวกวิตามินต่างๆเยอะแยะเลยนะ คือเมื่อก่อนนี้10 กว่าปีมาแล้วที่เคยมาแถวนี้ ร้านค้าพวกนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาซื้อวิตามินบำรุงเข่าสักหน่อย รู้สึกหมู่นี้เดินเยอะ
คอลลาเจนสำหรับ ข้อเข่า เนาะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ 18.74 ดอลนะคะ นะ แล้วอันนี้ก็จะ จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันที่นี่นะ อันนี้ก็คือ Nivea Sun ก็คือกันแดด 9.99 ดอลก็คือ 10 นะ อันนี้โอเล มีพี่เขาจากเมืองไทยเนี่ยเขาอยากได้แบบนี้ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ว่ามันจะดีไหมนะคะ โอเลอันนี้ 8.99 แล้วก็อันนี้ เป็นครีมบำรุง ผิวพรรณครีมบำรุงใบหน้าเนาะ สำหรับคนวัยอายุ 60 บวก ทั้งกลางคืนและก็กลางวันนะคะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ นีเวีย อันนี้ 17.99 ดอล อันนี้ตะไบสำหรับตะไบเท้าเนี่ย 8.49 ดอลนะคะ
ที่ออสเตรเลียเนี่ยจะสังเกตว่า มี คนที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนแถบเอเชียเนาะฝรั่งก็มี มองไม่ค่อยเห็นนะยิ่งเวลาช่วงนี้ คนที่ออกมาสัญจรเนี่ย ก็จะเป็นคนเอเชียซะมากกว่า แล้วอาหารก็จะเป็นอาหารเอเชียนะ อาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ ชอบทุกอย่างเลยเป็นเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารชาติไหนอร่อยหมด อาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่นอะไร อร่อยทุกอย่างค่ะ อาหารเวียดนามอะไรพวกนี้นะ ดูสิ อันนี้มีข้าวหมูแดงนะ ข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ด มี อันนี้ก็จะเป็นอาหารพวกอาหารจีน ดูป้ายก็จะเห็นว่ามันมี ทั้งจีนทั้ง อังกฤษเนาะ ส่วน มุมนี้ทำไมอาหารจีนเยอะมากเลย น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ จะอดใจไหวไหมเนี่ย กินอะไรดีนะ เนาะ น่ากินมาก เมนูก็มีทั้ง อ๋อ อันนี้เป็นอาหารไต้หวันนี่ อาหารไต้หวัน ร้านขายพวกนี้เยอะมาก วิตามิน ไวตามินต่างๆ อันนี้เป็น Chatwood Kitchen โอ้ช่วงนี้เป็นเวลาเที่ยงนะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวหน้าเป็ด ว้าว ตรงนี้สนุกสนานนะคะ เป็นเมืองที่คึกคักมากๆเลย เนี่ยนะ ผู้คนเยอะแยะเลย เดินแล้วสนุกค่ะ คนเยอะมาก คนข้ามถนนไม่แพ้ชินจูกุของ ญี่ปุ่นเลยนะ เยอะมาก เดินแบบ เดินสวนทางกันเป็น5แฉก6แฉก เป็นเมืองน่าเดินค่ะ เป็นเมืองเศรษฐกิจของเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นห้างใหญ่ห้างหนึ่งนะ แต่ว่าก็จะเป็น ขายสินค้าของเอเชีย ทั้ง นั่นแหละแถบเอเชียไทยจีนเวียดนามญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ค่ะ ข้าวของก็เยอะแยะ เดี๋ยวจะเดินผ่านนิดหน่อยเพราะว่าไม่ซื้อนะคะ มีลำไยด้วย ลำไยกะโหลก ผลไม้ผัก ถั่วญี่ปุ่นถั่วแระถั่วเหลือง มีอย่างเงี้ยค่ะผักบุ้งผักเบิ้ง มีหมด ที่นี่ของหากินง่ายค่ะ เนาะ เราไม่ซื้อ เราไปเที่ยวที่อื่นต่อ อันนี้ก็เป็นห้างใหญ่อีกห้างหนึ่งนะคะเป็นแชทวูดซิดนีย์ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรแต่ว่า เข้าไปเดินห้างนะ ตามประสา คนมาเที่ยวเนาะ ขึ้นบันไดหลบด้านซ้ายนะคะ อ๋อเดวิดโจนนี่เขาก็ไม่ใช่แบบแค่เป็นครีมเนาะก็จะมีเป็นเหมือนเป็นชื่อห้างละ มีลดด้วย 50% 20% เข้าไปดูสักหน่อย ห้างนี้เป็นห้างใหญ่เหมือนเซ็นทรัลเลยนะคะ ตรงนั้นยังมีเคาน์เตอร์เดวิดโจนมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่ของเดวิดโจนเลยนะ
พอเข้ามาดูแล้วเนี่ย สินค้าของเดวิดโจนเนี่ยมี shelf เล็กๆเองนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องสำอางยี่ห้ออื่นๆค่ะ เดินพอแล้วหิวแล้วกลับมาที่ร้านนี้ค่ะ ที่หมายตาไว้ก็คือหมูแดงค่ะ